ตามรอยย่าว่า สมัยเด็กย่าพามาว่า
ว่าไงลิงเจ้าป่า ลิงขวางทางอ่ะ กลัวจังเลย น่ากลัวปู ทำอะไรเราไหมอ่ะ แน่นะ
มากันหลายคนเนอะ ตอนนั้นพอกี่ขวบแล้วมาย่า
นี่ผมถ่ายรูปว่า มาเซลฟี่วะ
ตามรอยเท้า
ถ้ำสุวรรณคูหา
ไม่ใช่ถ้ำสุวรรณคูหา ถ้ำพุงช้าง เคยมากับย่า
วิลาวัณย์
วิลาอะไร
ก็จะก้อนไปบอก
เอาวิลาวัณย์มา
ให้พ่อ จูงพ่อ
ถ่ายรูปเอง
นี่ถ่ายนี่
โอ้โห
โอ้ย
ก็เลยเป็นทองกันนะ
เต้นี่นะ
นี่มาแล้ว
พอเอาโทรศัพท์พอให้กันนี่ ให้ไอ้ลูกมา มันถือเป็นไฟฉายอะ ทำเป็นไฟฉายได้มะ
ได้
ได้
เขี่ยกันลูก
นี่น้องช้างกระทบกับไอ้นั่นนี่สวยจัง
นี่ นั่น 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 ไฟฉายตรงไหน
ไฟฉาย
มันธรรมชาติ ไป
ไป เดินไปก่อน เดิน
ได้แค่นี้
เดิน เดิน เดินไปก่อน เดี๋ยวยังส่องทาง
เดี๋ยวอาแกะ อาแกะไปก่อน เออ
เออ
โอ้ ทองแล้วนะ คนนั้นไม่ค่อย
อย่าไปโดนนะ มันไป ถ้าเราจะมาเที่ยว เราต้องอนุรักษ์ เราห้ามโดนอะไร
นี่คืออะไร
ฉันมองไม่เห็น อันนี้มาส่งให้อาแกะให้ลูก เออ อย่างเงี้ย
เนี่ย หัวจนปึ้งอยู่เนี่ยนะ
ส่งได้ไหม อาแกะจะถ่ายวิดีโอนะ ปู่ได้ไหม เดินได้ไหมปู่ เห็นไหมคะ
เราไม่มาครับ
เนาะ อุ้ย มืด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่ารีบเดิน เดี๋ยวค่อยๆ
แต่เขาทำทางไว้ดีแล้ว
กดแหวนก่อน แหวนไม่ผมไม่เลย โอ้ ธรรมชาตินะ
สวยนะพ่อนะนี่ เป็นเพชรอยู่เลยวะ
มืด มืด เสียงอะไร
โว้ย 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 โว้ย
อ๋อ ออกมาทางนี้
เอาทุกคน
เนาะ เนาะ
ความทุกข์
กลับเลย
วนไม่ทุกข์
ไม่เดี๋ยวให้ปู่เดินดีๆนะ
นี่ไม่เฉพาะมา ตัดเอาเนี่ย
จริงเหรอเนี่ยเขามาตัดเอา พี่ว่าเขาทำไว้เขาทำไว้
ตัดเอา
นี่อ๋อทางโน้นแล้วเอ้ย
จ้าออกทางป่านี่
สวยเลย
โอ้
ลอยเลยลอยเลย เราจะลางลางไปแล้ว
แล้วก็ไปทางนึงแล้ว
ใช่
แล้วก็ไปตรงนั้นแล้ว
แล้วมันมีอีกทางนึงเหรอพอ
ไป
อ๋อไม่ได้ทางโน้นอ่ะทางโน้นเป็นถ้ำของมัน
พอเป็นแบบ
อืม ข้ามข้ามน้อยข้ามที่ว่า อะไรมันพา โอ้พาอะไรนี่โหเลย นี่คือข้าว
นั่งกินไหม อยู่ก็ได้หลังเลย
เออได้ได้เดี๋ยวรักนะ อืม อืม ใจ